สวัสดีครับ พบกันกับหน่อยหอมนะครับผม ในช่องนี้ มื้อนี้ผมสิมาแนะนำวิธีการค้นหางานต่างประเทศนะครับสิมีวิธีการอย่างไร ก่อนสิไปเบิ่ง ฝากกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอดาวนำก็ดีนะครับผมโอเคไปเบิ่งกันเลยครับ โอเคครับไปกันเร็วๆเลย พิมพ์คำว่าค้นหางานต่างประเทศนะครับแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ อ่าเข้ามาหน้านี้ครับแล้วก็กดเข้าไปโทรโข่งครับ มีสองภาคส่วนนะครับ อันนึงเป็นของกรมแรงงานอีกอันนึงเป็นของเอกชนครับเข้าไปตรงเอกชนครับ นี่มันสิโชว์เบิดเลยครับ เราสิเข้าไปเบิ่ง เอ่อ ตรงอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับค้นหาเข้าไปเลย คลิกเข้าไป แล้วก็มาเบิ่งสัญญาจ้างนะครับ